สวัสดีค่ะพี่น้อง มามามาค่ะ มื้อนี้มากินข้าว ได้หยัง อ่อมอีปู อันปูอันนั้นกะปูม้าดอกพี่น้องนะคะ อยากกินอ่อมอีปูใส่หมากแฟงค่ะ หมากโตนบ้านเฮานะคะ แล้วกะใส่ปลาแซลมอนนำค่ะ นี่ค่ะ ปลาแซลมอน ท้องปลาแซลมอนนะคะพี่น้อง เนี่ยค่ะ แซ่บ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  มัน ปู เป็นปูอันนั้นดอก โอ้ย อยากมีผักขะแยงใส่เนาะค่ะพี่น้อง อัน ถ้าอ่อมอีปูนี่ ใส่ผักขะแยงเนาะ แซ่บคักเลยค่ะ มามามา ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหน่อยหนึ่ง โอ้ย ข้าวก็ฮ้อนเนาะ บัดนี้ข้าวอุ่นใหม่ๆนะคะ ข้าวเย็นมื้อวานนี่ล่ะ ข้าวเหนียว ข้าวเย็นมื้อวานนี่นะคะ ข้าวก็ฮ้อน แกงก็ฮ้อนมาก อ๋อ มีปูใส่อัน ปูม้าเด้อค่ะพี่น้อง ปูม้าบ่แม่นปูบ้านเฮาเนาะ ปูนาบ้านเฮา โอ้ แต่มันสิแซ่บคักเนาะค่ะ อ่อมปูนาเนาะ ลุงมาพอดีค่ะ นัวคักพี่น้องเอ้ย แซ่บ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  มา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 ค่ะ แซ่บคักเลย มากินเนาะค่ะ อ่อมอีปูน อ่อมใส่หมากแฟงนะคะ หมากแฟง หมากโตนนะคะ พี่น้อง มามามาค่ะ หมวย อี Driving license. I have 15 vuotta.
I don't understand.
You don't understand? Driving license me.
Yes.
F.
Only 15 years.
Yes. 15 year. ไปเฮ็ดใบขับขี่พี่น้อง เฮ็ดมานี่ได้ 3 เดือนแล้วค่ะ พวมได้ใบขับขี่มานะคะ ไปเฮ็ดไว้ 3 เดือนแล้วค่ะ พวมได้ใบขับขี่มา กะถือว่าคุ้มอยู่ เพราะว่าได้ใบขับขี่มา 15 ปีนะคะ ได้ 15 ปีค่ะ จั่งสิเบิดอายุ 15 ปีนะคะ เฮ็ดใบขับขี่อยู่นี่บ่ยากนะคะ ถ้ามีใบขับขี่มา บีใบขับขี่เมืองไทย เพราะว่าข่อยมีใบขับขี่เมืองไทยเนาะ ใบขับขี่เมืองไทยข่อยได้ใบขับขี่ 5 ปีแล้วเนาะ เพราะว่า 5 ปี 5 ปีเนาะ ก็เลยเอามาเปลี่ยนเอาอยู่นี่นะคะ ก็ไปเอาใบรับรองแพทย์นะคะ ใบรับรองแพทย์ แล้วก็ไปใบรับรองแพทย์ตรวจวัดสายตานะคะ ตรวจวัดสายตา อุ้ย ฮ้อน ก็เสียเงินไปประมาณ รวมเบิดก็ประมาณ 100 กว่าอยู่ดอก 150 60 นี่ล่ะ ทั้งค่ารูปนะคะ ค่ารูป ค่าใบรับรองแพทย์ แล้วก็ค่านี่ 3 เดือนจั่งได้ค่ะพี่น้อง 3 เดือน I just talk with เหรียญ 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 today.
We have talking.
Yeah. Yeah, Thailand.
You talking now?
No. Yeah.
Close.
Yeah, talking.
Close or not?
Not close. มา มาพี่น้อง แซ่บคักเด้อบัดนี้ ป๊าด แกงกะปูใส่ท้องปลาแซลมอนค่ะพี่น้อง ใส่อันหมากแฟงหมากโตนพร้อม แซ่บคักเด้อ
Been here long time.
Yeah.
Yeah. Can change these.
Jo.
ว่าแต่สิบ่ได้นะคะพี่น้อง มีการมาหยอกอีก แกงกะปูก็คือแกงบ้านเฮาล่ะค่ะพี่น้อง บ่ยากดอก แต่มีผักขะแยงใจยังสิแซ่บเนาะค่ะ ปูกับปูม้าเนาะ บ่แม่นปูนานะคะ ถ้าปูนาแซ่บอยู่ค่ะ ปูนาบ้านเฮาเนาะ มันจะหอมเนาะค่ะ แล้วจะมันดีเนาะ แต่ปูนี่ก็แก้ขัดไปนะคะ เพราะว่าอยากกินแกงกะปูใส่หมากแฟง หมากโตนนะคะ พอดีมีท้องปลาแซลมอนอยู่ค่ะ ก็เลยใส่ท้องปลาแซลมอนนำ โอ้ แซ่บค่ะพี่น้อง กินกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวกับข้าวใหม่ เหนียวเหนียว นึ่งเอาค่ะ มานึ่งก็เลยเหนียวอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่ติดมือนะคะ
I think so, you have eat.
What? Yes, I eat at school. 11 o'clock.
กินข้าวอยู่โรงเรียนก็กินตั้งแต่ 11 โมงนะคะ 11 โมงได้กินข้าวนะคะ กินข้าวเที่ยง โอ้ย อดบ่ได้ค่ะพี่น้อง <coughs> หวัดดีค่ะ หวัดดีค่ะ